นี่โอ้ย กล้องหัวเว่ยนี่แบบหน้าใสจริงๆสวัสดีครับทุกคน <laughs> จริงๆเราควรไปตั้งค่าอะไรให้มัน ดูใกล้เคียงกับความจริงหน่อยได้ไหมกล้องเนี่ยหน้าใสเวอร์ ไม่ต้องใส่กรรมนะที่เนี่ยใช้กล้องหัวเว่ยพอโอเค ไป อ้าวมาผิดทางเหรอ <laughs> ทุกคน เย่เปิดอีกรอบ เอ่อวันนี้ขอเสนอ รายการอยู่ดีไม่ว่าดีนะครับ อยากทะลึ่ง เดินกลับคอนโด <laughs> จาก พัฒนาการหัวแบบนึงนะ มันไม่ดีกว่านี้ละไม่เป็นไร ครับคือตอนนี้ก็เดิน อยู่ตรงไหนสักแห่ง เนี่ยแหละทางน่ากลัวมาก <laughs> ทางน่ากลัวมาก นี่คือ ทุกคน สิ่งสิ่งที่เรากลัว ตอนนี้เราได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์แล้วประเด็นคือเราจะหลบยังไง <laughs> หลบมอเตอร์ไซค์ก่อนนะ อ่าชุมชนวิถีคลองนะครับทุกคน ดูสิ บางทีก็ถ่ายภาพแล้วเราก็กลัวนะไม่โทรศัพท์ร่วงเราก็จะร่วงไปด้วยกับโทรศัพท์นะ ไปเดินต่อ ทุกคนเห็นไหมไกลๆนั่น นั่นแหละคือคอนโดของเราที่เราจะต้องก้าวข้ามไป <laughs> และนั่นก็คือคอนโดของเรา ประเด็นก็คือ ข้ามไปยังไงวะ <laughs> ต้องข้ามไปยังไงอะข้ามตรงไหนอะ ฮัลโหล <laughs> ไปทุกคน เดินต่อเพื่อหาสะพานข้าม เปิดใน Google Map มันว่าไปทางเนี้ยจริงๆไปได้สองทางแต่ทางเนี้ยใกล้ ใกล้กว่านิดนึง ก็เลยไปคอนโดของเราอยู่ฝั่งโน้น และเราอยู่ฝั่งนี้ ขั้นกลางแค่เพียงแม่น้ำเออคลองคลองไม่ใช่แม่น้ำประเด็นก็คือว่ายน้ำไม่เป็นด้วยแหละ ว่ายเป็นก็ไม่ควรข้ามว่ายนะว่ายข้ามนะ <laughs> ไปเดินต่อ แอบส่องดูสิ ห้องแฟนเก่า มันอยู่กับใครวะ ซูมซูมซูม ใคร เย่ทุกคน เห็นสะพานละ ไป ความฝันไม่ไกลเกินจริง นี่คือสะพานที่เราจะต้องข้ามนะ ครับ
Turn left.
อ่ะ Google บอกให้เธอ left เย่วัดปากบ่อ อยู่มาตั้งนานนะไม่เคยมาทางนี้เลยทุกคน เมื่อกี้เพื่อนโบส่งมาถามว่าวันนี้เป็นไงบ้าง วันนี้เพื่อนหยุดจ้ะเพื่อนใช้ฟักพักร้อน <laughs> พักร้อนของปีที่แล้วเหลือ ก็เลยทยอยใช้ก่อนสิ้นเดือน มีนาคม เพราะว่า เลยมีนาคมไปแล้วเขาจะตัดทิ้งเลยก็เลยใช้ครบนะจ๊ะเพื่อนสบายดีจ้าถ้าตอนนี้ <laughs> ช่วงนี้เพื่อนเป็นห่วงเพราะว่าแบบ งานเพิ่งมีการปรับเปลี่ยน ตำแหน่งใดๆก็เลยแบบยังเรียนรู้ยังใหม่ยังแบบค่อนข้างงานค่อนข้างเยอะอยู่ในการปรับตัวก็ สู้ๆจ้า สู้ๆเช่นกันเด้อ อ๋อลืมบอก วันนี้เพื่อนมาเดินทัวร์แถวคอนโดจ้าก็เดี๋ยว คลิปอะไรยังไง ก็ ดูใน TikTok YouTube นะจ๊ะ ไปละ เย้ทุกคนถึงคอนโดแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวแวะซื้ออะไรกินก่อน เย่ถึงละถึงละ ป่ะสำหรับวันนี้แฮปปี้มาก ได้ผจญภัยรอบๆคอนโดด้วยการเดินเป็นคนชอบเดินอยู่แล้วเนาะนี่คอนโดคอนโด ป่ะเจอกันครับ นี่ รางวัลสำหรับการเดินวันนี้ นี่จ้ะโค้ก <laughs> โค้กขวดใหญ่ไปเลยจ้ะ กินจุกๆ